สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอรายการ XOLUM Anime Weekly รายการที่จะพาทุกท่านนะครับ ไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารในวงการอนิเมะที่น่าสนใจภายในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมากันนะครับ เอาละครับ จะมีข้อมูลหรืออนิเมะเรื่องไหนที่น่าสนใจไปรับชมกันเลยครับ เรื่องแรกนะครับ ToaruOssan VRMMO ฉบับอนิเมะปล่อย key visual และตัวอย่างแรก อีกหนึ่งอนิเมะดัดแปลงจากนิยายแนวแฟนตาซีในเครือของ Alpha Police ล่าสุดนะครับ ได้มีการปล่อยภาพ key visual และ PV ลำดับที่ 1 ออกมาแล้ว นอกจากนี้จะมีการเผยรายชื่อนักพากย์หลักอีกด้วยสำหรับกำหนดการฉายนะครับ จะเป็นภายในเดือนตุลาคม 2023 นี้ โดยเรื่องนี้นะครับ แต่เดิมเป็นผลงานนิยายแนวแฟนตาซีของโฮวาโฮวะชิอินะ และวาดภาพประกอบโดย ยามาอาดะ ที่ตีพิมพ์บนเว็บไซต์โชเซสกะนินาโร่ตั้งแต่เดือนมกราคม 2013 ก่อนจะย้ายมาตีพิมพ์กับ Alpha Police เมื่อเดือนสิงหาคม 2016 ที่ผ่านมา โดยมีฉบับรวมเล่มทั้งหมดด้วยกัน 27 เล่ม นอกจากนี้ยังมีฉบับมังงะโดยริคุโดชูยะจำนวน 10 เล่มด้วยกันครับ โดยจะเป็นเรื่องราวของทานากะไทจิ พนักงานบริษัทวัย 38 ปี ที่ชอบเล่นเกมออนไลน์เป็นชีวิตจิตใจเลยครับ ซึ่งเกมที่เขาติดมากก็คือ One More Free Life Online ที่เป็นเกมแนว VRMMO แน่นอนว่าในโลกที่เต็มไปด้วยอิสรภาพทำให้เอิร์ธหรือร่างอวตารของทานากะได้พบกับประสบการณ์สุดพิเศษ ที่ทำให้เขาอยากอยู่ที่นี่ตลอดไป ข่าวต่อไป Gundam Build Metaverse ปล่อย PV ที่ 2 เผยกองทัพกันพลาชุดใหม่ Gundam Build Metaverse โปรเจกต์ฉลองครบรอบ 10 ปีของซีรีส์ Gundam Build ที่เปิดตัวไปเมื่อเดือนมีนาคม 2023 ที่ผ่านมา ล่าสุดทางเว็บไซต์ gundam.info ได้มีการปล่อยภาพ key visual แรก พร้อมทีเซอร์ PV ลำดับที่ 2 ออกมาแล้ว โดยในภาพ visual ครั้งนี้ เราจะได้เห็นตัวละครหลักอย่างโฮโจริโอและตัวละครอื่นๆอีก 3 คน รวมถึงหุ่นคู่ใจของริโอสำหรับกำหนดการฉายนะครับ จะเป็นช่วงเดือนตุลาคม 2023 และจะมีทั้งหมด 3 ตอน รอติดตามกันได้เลยครับว่าเนื้อเรื่องจะออกมาน่าประทับใจแค่ไหน ข่าวต่อไป คิมิสุโนะไยบะ ปล่อย PV พิเศษ ฉลองวันเกิดลูกพี่เรนโงคุ คิเมสุโนะไยบะ หรือ Demon Slayer หรือชื่อไทยครับ ดาบพิฆาตอสูร อีกหนึ่งอนิเมะกระแสหลักที่กำลังฉายอยู่ในหมวดหมู่บ้านช่างตีดาบ โดยเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2023 ที่ผ่านมา ที่เป็นวันเกิดของตัวละครเสาหลักสุดเท่อย่างเรนโงคุเคียวจูโร่ ทางนิตยสารโชเนนจัมป์จึงได้มีการปล่อย PV พิเศษออกมาให้แฟนๆได้รับชมกัน ซึ่ง PV ตัวพิเศษของเรนโงคุเคียวจูโร่ครั้งนี้ จะมีการรวมภาพจากฉบับมังงะ รวมถึงคำพูดยอดฮิต เป็นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นนะครับ ที่หลายคนชื่นชอบและตราตรึงใจ ข่าวต่อไป เทนสลามตอนพิเศษโคเรียสโนยูเมะปล่อยภาพ visual แรก เทนเซชิทาระสลามดัตเตเคนหรือ That Time I Got Reincarnated as a Slime หรือชื่อไทยครับ เกิดมาทั้งทีก็กลายเป็นสลามไปซะแล้ว ที่มีการประกาศสร้าง original อนิเมะตอนพิเศษอย่างโคเรียสโนยูเมะ ในโอกาสฉลองครบรอบ 10 ปี ล่าสุดทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ ได้เปิดภาพ key visual ออกมาให้รับชมกันแล้วครับ สำหรับกำหนดการเปิดตัวจะเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วง 2023 นี้ โดยตอนพิเศษโคเรียสโนยูเมะ จะมีการดัดแปลงมาจากนิยาย ที่แถมมากับจุลสารของ Blu-ray ซีซั่นที่ 2 โดยมีทั้งหมด 3 ตอน และจะอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวระหว่างซีซั่นที่ 1 และ 2 นะครับสำหรับเพลง OP จะขับร้องโดยคุณเทราชิมะทาคุมะ ผู้ให้เสียงพากย์ริมุรุชาติก่อน ส่วนเพลง ED นะครับ จะขับร้องโดยคุณโอคาซากิมิกุ ผู้ให้เสียงพากย์ริมุรุปัจจุบันนะครับผม ข่าวต่อไปซามูไรพเนจรอนิเมะ reboot ปล่อย PV ลำดับที่ 4 พร้อมเผยเพลง ED ทีวีอนิเมะรุโรนินเคนชินเมจิเคนคาคุโรแมนตันหรือรุโรนินเคนชินเมจิซอร์ดแมนโรแมนติกสตอรี่หรือชื่อไทยนะครับซามูไรพเนจรอย่างที่เราทราบกัน ฉบับ reboot โดยล่าสุดนะครับ ทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการได้ปล่อยภาพ PV ตัวอย่างที่ 4 ออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันแล้ว ซึ่งใน PV ตัวนี้ยังมีการเผยเพลงประกอบหลัก ED ด้วย สำหรับกำหนดการฉายอย่างเป็นทางการ จะเป็นวันที่ 6 กรกฎาคม 2023 นี้ นอกจากนี้ยังมีการทัวร์ฉายล่วงหน้าทั่วโลกอีกด้วย โดยจะเริ่มที่ญี่ปุ่นในวันที่ 18 มิถุนายน 2023 ส่วนประเทศอื่นๆ ได้แก่ประเทศอเมริกา ฝรั่งเศส เกาหลี สิงคโปร์ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซียครับ ไม่มีไทยนะครับ รุโรนินเคนชิน เมจิซอร์ดแมนโรแมนติกสตอรี่หรือซามูไรเอ็กเดิมเป็นมังงะแนวนักดาบย้อนยุคของวัตสุกิโนบุฮิโร่ที่มีการตีพิมพ์ในนิตยสารโชเนนจัมป์รายสัปดาห์ ตั้งแต่ปี 1994 ถึงปี 1999 มีฉบับรวมเล่มทั้งหมดด้วยกัน 28 เล่ม โดยตัวมังงะได้รับความนิยมจนมีการสร้างเป็นอนิเมะทั้งหมด 94 ตอน รวมถึงภาค movie และ OVA รวม 4 ภาค อีกทั้งตัวภาพยนตร์ฉบับคนแสดงที่เล่นโดยซาโตะทาเครุก็โด่งดังเป็นอย่างมากครับผม โดยเป็นเรื่องราวของฮิมุระเคนชิน อดีตมือสังหารของคณะปฏิวัติเจ้าของฉายา ปัตโตไซ ที่ได้วางดาบและกลายเป็นซามูไรพเนจร จนชีวิตของเขานั้นได้มาพบกับครูฝึกดาบสาวของสำนักคามิยะคาชินริว โดยเธอมีชื่อว่าคามิยะคาโอรุ ผู้ซึ่งทำให้เขารู้สึกสบายใจ และหยุดการเดินทางที่ไร้จุดหมายลงได้ หลังจากนั้นเคนชินต้องเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์มากมาย และได้พบกับซาการะซาโนสุเกะ เมียวอินยาฮิโกะ นาคานิเมกุมิ รวมถึงชิโนโมริ อาโอชิ และยังมีกลุ่มโอนิวาบัตสุ ซึ่งเรื่องราวนะครับจะเป็นอย่างไรรอติดตามกันได้เลยครับ ข่าวต่อไปเดโกโบโกมาโจโนะโอยาโกจิโจอนิเมะปล่อยภาพ visual และ PV แรกมาแล้ว หลังจากที่มีการประกาศสร้างเป็นอนิเมะไปเมื่อเดือนกันยายน 2022 ที่ผ่านมา ล่าสุดนะครับ ได้มีการปล่อยภาพ key visual และ PV ตัวแรกออกมาพร้อมกับรายชื่อนักพากย์หลักแล้ว สำหรับกำหนดการฉายจะเป็นภายในปี 2023 นี้ โดยเรื่องนี้นะครับ เดิมเป็นมังงะแนวแก๊กครอบครัวแฟนตาซีของอาจารย์ฮิโรยะ ที่มีการตีพิมพ์ในนิตยสารคอมิกเมเทโอเมื่อเดือนพฤษภาคม 2020 ที่ผ่านมา ปัจจุบันมีฉบับรวมเรื่องทั้งหมดด้วยกัน 4 เล่มด้วยกันครับ โดยเป็นเรื่องราวของอาริสะแม่มดสาวที่บังเอิญเก็บเด็กทารกคนหนึ่งได้ในป่า และเธอได้ตั้งชื่อให้เด็กคนนั้นว่าวิโอลาหลังจากนั้น 16 ปีผ่านไป แม้ว่าวิโอลาจะเติบโตเป็นเด็กสาวสุดน่ารัก แต่กลายเป็นว่าวิโอลากลับกลายเป็นเด็กสาวที่เหนือความคาดหมายของเธอซะอย่างนั้น ข่าวต่อไปนะครับ Atelier Ryza ฉบับอนิเมะปล่อยภาพ visual และ PV ตัวแรก ฉาย 1 กรกฎาคมนี้ไลซ่าโนอาเทเลียหลังจากที่มีการประกาศสร้างเป็นฉบับอนิเมะไปเมื่อเดือนมีนาคม 2023 ที่ผ่านมา ล่าสุดจากรายการฮิมิสุโนะโทคุบัน Road to Summer ได้มีการปล่อยภาพ key visual และ PV ตัวแรกออกมาแล้วครับผม สำหรับกำหนดการฉายตอนแรกจะเป็นวันที่ 1 กรกฎาคม 2023 นี้ โดยเรื่องนี้นะครับเดิมเป็นซีรีส์เกมแนว RPG ที่พัฒนาโดยกัสและวางจำหน่ายครั้งแรกเมื่อเดือนกันยายน 2019 บนแพลตฟอร์ม PlayStation 4 Nintendo Switch และ Steam โดยจะเป็นเรื่องราวของไลซ่า เด็กสาวที่ถูกพ่อแม่คัดค้านเรื่องงานอดิเรกที่เป็นการปรุงยา ซึ่งทำให้เธอต้องสร้างฐานทัพลับกับเพื่อน เพื่อค้นคว้าอะไรใหม่ๆ รวมถึงผจญภัยในแผ่นดินใหญ่ เพื่อเปิดประสบการณ์อันล้ำค่าของชีวิต ข่าวสุดท้ายนะครับ Resident Evil Dead Island เตรียมออกฉบับมังงะให้อ่านก่อนหนังฉาย สำหรับใครที่อยากรู้เนื้อเรื่องของภาพยนตร์แอนิเมชัน Resident Evil Dead Island ก็ไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงวันเข้าฉายต่อไป เพราะล่าสุดนี้ทาง Capcom ก็ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่า จะเริ่มลงมังงะ Resident Evil Dead Island ให้อ่านกันบนเว็บไซต์ Comic Who ของญี่ปุ่นในวันศุกร์ที่ 19 พฤษภาคมนี้ สำหรับเนื้อเรื่องในภาค Dead Island นั้น จะเป็นภาคต่อของภาพยนตร์ Resident Evil Vendetta ที่ออกในปี 2017 และมีตัวละครยอดฮิตจากในซีรีส์ RE โผล่มาให้รับชมกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง นอกจากนี้ ตัวภาพยนตร์ยังได้คุณฮิโรยุกิ คาบายาชิ โปรดิวเซอร์เกมภาค 4 มาคอยคุมงานให้ และได้คุณเออิจิโร่ ฮาซุมิ มาเป็นผู้กำกับให้ด้วยครับ ซึ่งตัวเขานั้นเคยทำเรื่อง Assassination Classroom อีกด้วย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารในวงการอนิเมะที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา มีอนิเมะเรื่องไหนที่คุณผู้ชมติดตามกันบ้างไหมครับ ถ้ามีนะครับมาคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ หรือถ้ามีข่าวสารที่ตกไปจากนี้ ก็มาคอมเมนต์คุยกันได้เลยครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ